ไม่ไม่เหมือนนะ ยิ่งตัวแรกนี่ไม่ไม่ได้เลย แต่ตัวเนี้ยหน้าคล้ายๆแต่ผมไม่ได้เออแต่ขนไม่ได้ตอนนี้ผมว่าหน้าหน้าคล้ายๆเลยนะตัวเนี้ยตัวสีขาวๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นขนตัวนี้ไม่ได้ใหญ่เลย ตาก็ไม่ได้ตาติดกันเกินไปเนี่ยตาติดกันเกินไป ไม่ได้อันเนี้ยพอ หน้าได้แต่ขนไม่ได้อันนี้ไม่ได้ทั้งหน้าไม่ได้ทั้งขน อันนี้คนละเรื่องนะคนละเรื่องเลยว่าไงลูก ว่าไงว่าไง ใช่ครับแค่เขาต้องเปลี่ยนขนตรงหน้าเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยหน้าเขาคล้ายๆนะ ผมว่าเนี่ยตัวเนี้ยหน้าเขาคล้ายๆเนี่ย หน้าเขาจะเหมือนคล้ายๆเปลี่ยนนาย แต่แต่ขนไม่ได้ต้องทำขนให้เหมือน อ่ะวันผมตัดประเด็นสองตัวนี้ออกนะให้เขาซ่อมอันนี้ดีกว่า อืมขา เขามีเดี๋ยวผมดูก่อน โอ้ยหางหางไม่ใช่อย่างนี้เนาะ หางไม่ใช่อย่างนี้ ตอนก็ทำเป็นรูปภาพออกมาเหมือนมากเลย เขาเอาน่าจะทำคอมพิวเตอร์เขาจะเอารูปเปลี่ยนนายเนี่ย แล้วก็ไปใส่เป็นเป็นเป็นทำแบบกราฟิกเป็นเป็นภาพออกมาแล้วเราบอกโอ้เหมือนเลยถ้าออกมาเหมือนอย่างเงี้ยโอเคเลยแต่พอเรามาทำจริงๆแล้ว บอกคือเลยครับนาบอกให้เลย แบ่งยังไงก็ไม่ชัดครับผม คนละหนาคนละตรงเลย เนี่ยอืมดูแล้วก็ ตึงตึง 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 ฮ่า แรงพอได้กับน้องเอ้ย แรงตายแบบไม่ชัด ตัวที่สองใช่ไหมตัวนี้ตัวที่สองเนี่ย หน้าคล้ายๆเหมือนกันนะเนี่ย นะตาเขาได้แต่ตา แต่ขนเนี่ยต้องไปเปลี่ยนขนให้ดำ นิดหนึ่งสีตา ขนแล้วก็ช่วงปากเนี่ยขนต้องยาวๆอันนี้ขนสั้นนะเนี่ยขนต้องยาวๆ หูอันนี้มันแข็งมากเลยมันมันต้องหูแบบ กระดกนิดนึงอืมเออเขาพยายามเอาขนมาใส่ตรงนี้นะ แต่ก็ยังไม่เหมือนเท่าไหร่ ยังไม่เหมือนเท่าไหร่ นะเปลี่ยนแปลง เนี่ยหน้าตัวเนี้ยคล้ายสุดใช่เหมือนคิดเหมือนผมไหมโหไม่เหมือนใช่ <laughs> เหมือนเสือผสมหมา <laughs> เฮ้ย อืม เปลี่ยนสีเติมเขาใช่ครับคิดเหมือนกันต้องต้องต้องเอาตัวที่สองไปไปไปซ่อม หูต้องยาวปลายห้อยๆใช่ครับ หูไม่ใช่หูสั้นไปเนี่ยหูสั้น อันนี้หูตัวแรกเนี่ย ยาวแต่ไม่ใช่เลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คิดว่าเขาควายอืม ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนนายตาเขาจะคล้ายเสือหน่อย แต่ก็เขาก็บอกโอ้โหแบบ ทำเต็มที่นะพยายามเอาขนมาแปะมาทำดูทีนี้แล้ว เนี่ยผมชอบหน้านะคณะหน้านี่เหมือนแต่ ขนไม่เหมือนแต่งขนอย่างเดียว ไม่ครับบ้านผมอยู่กันมีผมมีน้องสาวแล้วก็มี ปูกระเป๋าสี่คนครับประมาณอ๋อมีเขมรในคนห้าคน อยู่ห้าคน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มีใครถามอะไรผมนะเดี๋ยวก่อน คุณบินช่องนัดเป็น เอฟ ซี น้องเป็นนายขออนุญาตเอาคลิป พ่อบินและน้องไปลงนะคะ นัดให้เครดิตตลอดค่ะโอเคครับไม่มีไม่มีไม่มีปัญหาไม่มีอะไรครับ เอ่อได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ก็อย่าลืม เอาของใครไปก็ ให้เครดิตเขานิดนึงนะผมละโอเคไม่มีอะไรหรอก นะครับ อย่าไปมีเรื่องมีราวอะไรกันเลยเราก็ รักเปลี่ยนนายด้วยกันทั้งหมดนะเนาะบางครั้งเรื่องอะไรที่มันไม่มีไม่มี เรื่องอะไรที่มันมันผ่านได้ก็ผ่านเถอะไป อันนั้นกันมากมายแล้วมันก็มันเหมือนกันเลยว่า มีปัญหากันอะไรกันอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก นะ ผมรักทุกคนนะใครเข้ามารักเปลี่ยนนายใครจะเป็นใครเข้ามาในช่องผมผมก็โอเค นะ เอ้ยตัวนี้น่าสงสารเนี่ยตัวเนี้ย เป็นไรลูกตัวนี้อืมหนูเป็นอะไรลูก อืม หนูไม่เข้าพวกเหรอลูก อืม หนูจะปั้นน้องชบาไม่ใช่นะครับไม่ใช่ชบาแล้วล่ะ เนี่ยเหมือนเปลี่ยนนายตัวเนี้ยเปลี่ยนขนหน่อย อันนี้อะไรลูก อืม อืมตัวนี้ ตัวนี้ออกมาเลยดีกว่าลูกไม่เข้าพวกเลยลูกอืม นี่ตัวนี้หลับปุ๋ยอยู่นี่ นี่ตัวนี้เขาหลับ เนี่ยผมลองเดินออกไปดิเปิดประตู ผมพยายามเบาๆที่สุดเลยนะเมื่อกี้ผมเบานิดเดียวเขาลุกพรวดตามเลย วันนี้ใครก็ใครก็อยากกอดน้องนะ ป้าเกตมาเนี่ยเอามาวันแรกโอ้โหติดน้องเลยเนี่ยป้าเกตจะรัก แล้วก็ชมน้องเปลี่ยนนายน่ารักนิ่งพออยู่กับป้าเกตก็จะนิ่งนอนอยู่ข้างป้าเกตเวลาผมไม่อยู่ อืม เขาเป็นสุนัขที่น่ารักมาก ตื่นยังไงก็ตื่นเชื่อผมรอมาไม่รู้กี่ครั้งนะครับ ตื่นนอกจากตอนประมาณสัก สามทุ่มที่เขาทานอาหารเสร็จแล้วเขาหลับแบบสนิทมากเลยนั่นแหละ ผมออกไปนั่นแหละแล้วก็ไปอาบน้ำนั่นแหละ เออกลับมาเขาก็แม่นั่นแหละสนิทแน่ แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมไลฟ์สดนั่นแหละนะเพิ่งไปปลุกเขานั่นแหละ แต่ตอนนี้น่าจะตื่นแล้วนะ ตัวนี้เนาะตกลงนะ ทุกคนให้ความเห็นเป็นตัวนี้เนาะ อ่าฮะ ใช่เปลี่ยนนายเปลี่ยนนายการละคร พระเกศก็จะตั้งชื่อให้เปลี่ยนนายการละคร เอาไม่ใช่พระเกศเดี๋ยวบอกอ่าพระเกศเขาเรียกก็ต้องเรียกอาอาเกตเขาต้องเรียกอาเกต เปลี่ยนนายการละคร ก็เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่นะครับดีเมื่อไหร่ปุ๊บก็ ผมว่ากอด พวกเนี้ยผมก็ว่าเหมือนกับกอดเขานี่แหละเพราะหน้าเขาเหมือนแต่ขนไม่เหมือนเนี่ย ตาเขาเหมือนเลย อืม มีรูจมูกใช่ไหมอ่าอันนี้ใช่อันนี้เขายังไม่ทำไม่ไม่ไม่นั่นไง อันนี้ไม่มีรูจมูกใช่เดี๋ยวก็ต้องทำให้เหมือนเป็นมีรูจมูก ตัวนี้มีรูจมูกไหมอ่าตัวนี้จะมีเห็นไหมตัวที่เขาทำเสร็จเนี่ย อันนี้ที่ว่าไม่เหมือนเนี่ยอ่าเห็นไหม อ่าเขาจะมีรูจมูก แง้ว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  อันนี้ยังไม่มีอ่ะมันเหมือนกับแปะแปะไว้เฉยๆเดี๋ยวเขาคงถ้าเรา เขาจะถามเราจะเอาแบบไหนอ่ะเดี๋ยวเราตัวนี้แต่ต้องเรื่องขน เรื่องตัวนี้ก็เขาแข็งนี้ไปหน่อยอืม <sighs> ใช่ครับขนต้องหน้ายาวๆหน่อย เท้าน้องนี่อันนี้ก็โตนะถือว่าถือว่าก็โตนะเนี่ยอืม แต่ก็ต้องมีเล็บสีดำนะ เป็นดำๆเล็บเขายาวๆดำๆหน่อย ใช่ครับร้านเดียวกันเขาถ้าให้ทำมาแบบร้านร้านเดียวกันนะ เพราะร้านอื่นๆให้ไปดูให้เขาทำเขาไม่เอาเขาไม่รับ <laughs> เขาบอกไม่ไหว สองสามร้านเลยที่ให้ไปบอกเขาไม่ไหว เขาทำไม่ได้นี่ร้านเนี่ยทำ รับทำ แล้วเป็นร้านใครรู้ไหมฮะ เป็นร้านของคุณแม่น้องแพนเค้กนะครับ เป็นร้านของเออเขามีโรงงานทำตุ๊กตานะคุณแม่น้องแพนเค้กเนี่ยเขาดีมากเลยวันที่น้องแพนเค้กไปวิ่งเนี่ยเปลี่ยนนายเขาก็เจอเปลี่ยนนายเขาชอบเพราะเขารักเพราะน้องแพนเค้กเนี่ยเป็นคนที่รักสุนัขมากก็จะมีน้องสุนัขของน้องแพนเค้กเนี่ยหลายตัวโอ้โหแล้วตัวแพงๆทั้งนั้นเลย นะครับตัวแพงๆทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเลยบอกเลยว่า เป็นโรงงานของคุณแม่น้องแพนเค้กนะครับ เขาคุณแม่บอกเลยว่าพยายามจะทำให้เหมือนที่สุดและให้ดีที่สุดให้สมกับว่าเอ่อ เอฟ ซี รอคอยนะครับวันนี้ให้มาดูก่อนเดี๋ยวผมจะเอ่อบอกคุณแม่ไปนะว่าอะไรมั่งยังไงนะฮะคุณแม่ถ้าคุณแม่ดูอยู่ก็น่าจะนะครับเดี๋ยวก็ต้องให้คุณแม่ว่าต้องต้องเรื่องต้องเรื่องจมูกเรื่องปากต้องมีปากนิดนึงนะเอาแค่นี้มี แล้วก็หนวดตรงนี้ยาวๆตรงนี้ยาวๆ แล้วก็ตรงนี้มีสี่ตาตาโตๆแบบนี้ หูให้ยาวมานี้หน่อยหนึ่ง หูตรงนี้ขนตรงนี้โอเค เนี่ยเหลืองๆเนี่ยใช่แต่ต้องแซมด้วยดำๆนิดนึง นะอันนี้ก็คือ เออหลังก็อุ้ยหลังอานด้วย หลังอานดู มีหลังอานด้วยนะเนี่ย แต่จริงๆแล้วขนสั้นไปนะหลังเนี่ย ขนหลังก็ต้องยาวแบบยาวเลยอ่ะ ไม่ใช่ขนแค่นี้เนาะ อืมขนเขาต้องยาวเลยอ่ะ อืม ตาเหมือนใช่ ให้ให้ดูเลยครับไม่เอาส่งไปให้ด้วยนะ ส่งไปให้ด้วยนะครับเอารูปของน้องไปไหนส่งไปก็ต้องต้องต้องมีรูปน้องดูต้องอะไรเนี่ย หางยาวแต่หางไม่ใหญ่นะหางยาวเล็กๆเรียวๆลงมา หนวดจะยาวใช่เจอเขาวันแรกหนวดเขาจะยาวเฟิร์มเลยนะแบบ กินอะไรก็ต้องเลอะเทอะนะ แลบลิ้นเหรอผมว่าไม่ต้องเอาแลบลิ้นหรอกเดี๋ยว เอาแบบ อ้าปากให้เห็นมีฟันมีอะไรหน่อยเนาะ น้องเปลี่ยนนายนอนอยู่นี่ครับนี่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 เปลี่ยนนายนอน อืมนอนฟัง เมื่อกี้ก็หัวมุดเข้าไปในตรงสีส้มอ่ะ มุดปุ๊บแล้วก็ สะบัดให้สีส้มมันมาคุมตัวเขา น่าจะหนาวแหละดูออก มาดูน้องเป็นนาย โมเดลครับ ลดแอร์เขาแล้ว อย่าหนาว คุณแม่เขาเคยตัวจริงแล้วครับคุณแม่น้องแพนเค้กเคยเจอตัวจริงแล้ว แล้วน้องแพนเค้กก็เจอตัวจริงแล้วน้องแพนเค้กบอกน่ารักมากเวลาวิ่งเนี่ยใช่ครับบริษัทก็มีจดลิขสิทธิ์ด้วยครับไม่ต้องไม่ต้องห่วง เวลาวิ่งนี่เขาจะเชิดหน้าแบบโอ้โหเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเวลาวิ่ง แล้วเขามั่นใจด้วยนะวิ่งมั่นใจมาก เพราะว่าต้องนอนเพราะว่าขนเขาจะยาวนะแล้วเขาอาจจะขี้ร้อน แฮ่หน้าเหมือนมากเปลี่ยนนายแง่อันนี้เปลี่ยนแปลง <laughs> อันนี้เปลี่ยนไป <laughs> เปลี่ยนไปมากเลยเธอ เธอเปลี่ยนไปมากเลยนะ อืมฮึมฮึมฮึม ทำยากครับ ทำยากจริงๆ เพราะว่าหลายบริษัทก็ให้ดูแล้วบอกโอ้ก็ไม่ทำอะ แต่เนี่ยตาเหมือน ช่วงตาน่ะเหมือนอย่างเดียวเลยเนี่ย ตาเขาจะโตโตสีน้ำตาลตาเขาจะโตโต ให้น้องเลือกเหรอผมว่า <laughs> เขาไม่เลือกหรอกเขาจะเดี๋ยวจะมาฟัดกัดด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวกัน ผมจะตื่นมาแล้วเอาเนี้ยสามตัวนี้วางไว้หน้าตรงข้างๆเขาเนี่ยดูว่า เขาจะมีปฏิกิริยายังไง ตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวให้กันหลับดีกว่าเดี๋ยวพวกเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จเดี๋ยวผมจะเอาเอานอนข้างๆเขาเลย ดูซิว่าเขาจะทำยังไง ใช่ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนอนผมเอาผ้าห่มผมให้เขาด้วย อ๋อปากยาวไปนิดนะครับปฏิทินเหรอ ปฏิทินเดี๋ยวต้องต้องให้ น้องโบ จับภาพให้สวย นะให้เขาแต่งแบบให้เขาแต่งแบบใส่เสื้อนะสิบสองเดือนสิบสองสีไปเลยเขาแต่งใส่เสื้อแล้วมีผ้าพันคอสิบสองผืน ให้เขาทำยืนดีๆนิ่งๆเนี่ย ถ่ายถ่ายถ่าย เออผมโอเคก็ก็เดี๋ยวจะไว้พิจารณานะทำปฏิทิน แจกแจกแม่แม่ก็ได้ไม่ต้องขายหรอกแม่บางทีก็ไม่ได้ขายอะไรมากมายผมก็ไม่อยากนั่นหรอก แต่เขาก็หวังดีกับผมอ่ะจะได้เป็นรายได้เผื่อน้องต้องไปโรงพยาบาลเผื่อน้องจะต้องมีค่าใช้จ่ายพ่อจะต้องไม่ต้องเดือดร้อนผมบอกไม่เป็นไรแหมสบายอยู่แล้ว แต่เขาบอกโอเค ช่วยกันช่วยน้องเปลี่ยนนายใครก็เจอหน้าอ้าวไม่มีกระเป๋าสีส้มเหรอ กระเป๋าสีส้มไปไหนกระเป๋าสีส้มเก็บไว้ครับ แล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำบุญให้กับน้องเปลี่ยนนายเนี่ยผมจะไม่ไม่เอามาใช้เลยนะคือเก็บไว้ให้น้องเลย เดี๋ยวพอลาเท่านู้นเท่านี้ปุ๊บผมก็จะไป ไปซื้ออ่าไปซื้อที่บอกอาหารสุนัขแล้วก็ไปมอบให้กับตามศูนย์ต่างๆที่เขาเลี้ยงดูสุนัขจรจัด นะครับผมจะไม่นั่นเลยบอกบางคนบอกเอาว่าเอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายไม่เป็นไร นะครับก็ตอนนั้นเก็บไว้ให้น้องทำบุญให้น้อง เมื่อวานเช้าวันอาทิตย์พาไปวัดก็มีแม่ชี ก็ว่าตอนนั้นก็มาทำบุญไหนๆกระเป๋าไม่บอกไม่มีครับอ่างั้นฝากให้น้องเป็นนาย เอาใส่มือแล้วก็โอเค เก็บไว้ให้น้อง อืมเดี๋ยวก็ดูก่อนแล้วกันนะบางทีผมก็บางทีเดี๋ยวจะหาว่าเอาน้องมาหากินมีอะไรก็ต้องขายต้องขายอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่อยากจะดราม่า เพราะว่าจริงๆแล้วอะไรที่เราสามารถยังสามารถที่จะดูแลเขาได้อยู่ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับปฏิทินก็ทำก็คงไม่ราคาไม่เท่าไหร่นะก็จะแจก แม่แม่ เอฟ ซี ดีกว่านะครับ ก็ ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะยังไงนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะฮะเดี๋ยวจะทำให้สวย ต้องทำให้สวย เอาของเขาของเขาเลยไม่ต้องไม่ต้องถ่ายกับพ่อหรอกเอาเขาคนเดียวเลย เอาเขาตัวเดียวเลยนะ เพื่อน เอฟ ซี ก็จะได้แบบเออ นั่นก่อนไอ้เรื่องเสื้อนั้นผมมาออกมาดูแล้วเขาแพงเกินไป แพงกว่ากว่าที่ผมขายตรงนี้เพราะต้นทุนมันมาแพงกว่า แพงกว่าตัวที่ผมทำก็เลยเก็บไว้ก่อนเพราะว่าต้องต้องเอาที่ที่พวกเรารับได้ดีกว่านะ เอาแบบไม่แพงเกินไปเอาแบบ สบายสบายดีกว่าแพงเกินไปเราเรา มันไม่ได้ ตอนนี้ เงินทองก็หายาก พรุ่งนี้พาปีก็มีป้าพรพาไปป้าพร มียอดมีแป๊ะมีต่ายเหมือนเดิมสี่คนพาไปพอผมไปแล้วผมผมก็ต้องรอนั่งรอเลยว่าให้เขาไปกันเดี๋ยวก็กลับมาหาผมเอง นะ จริงๆครับไม่ไม่ได้ไม่ได้แกล้งว่าอะไรผมก็ทุกๆคนที่มาผมก็รู้มาด้วยความเต็มใจมาด้วยความอยากจะทำบุญกับน้องมาทุกคนอยากเออไม่เป็นไรแต่ผมก็คิดว่าโอ้โหมาไหนจะมาอีกถ้าเสียค่ารถค่านู้นค่านี้ต้องซื้อนี่มาให้น้องนู่นนี่นั่น โหมันเดี๋ยวคนจะไปว่าผมไม่ดีว่ามาเอามา หากินนะว่าไม่ใช่เลยนะครับ ทุกบาททุกตังค์ของน้องนี่เก็บให้น้องแล้วก็ซื้อในสิ่งที่จำเป็นทำบุญให้กับน้องอย่างเดียว เปลี่ยนนายอ่ะนอนท่าเดิมครับนี่ เหมือนเดิม ไม่ไหวติงไปไหน นิ่งอืม ก่อนเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเรื่องปฏิทินค่อยดูอีกทีนะครับว่าต้นทุนมันคงไม่สูงนะฮะอืม อืมอืมอืมอันนี้คือเป็นองครักษ์นะองครักษ์ตัวหนึ่งองครักษ์ตัวสององครักษ์ตัวสามที่จะมาองครักษ์เปลี่ยนนาย อ่านี่ เปลี่ยนแปลงอันนี้เปลี่ยนไปอันนี้เปลี่ยนนายฮะ เขาจะมีเดี๋ยวไว้ข้างๆไว้เลย ใครจะเข้ามาหานี่ต้องมีสามตัวนี้คอยคุ้มครอง เนาะผมมองนั่งดูเนี่ยเหมือนเขาเหมือนมีชีวิตจริงๆนะ <laughs> ตาเขาอะนะ ใช่ไหมลูกอืมใช่ไหมลูกอืมตัวนี้เหมือน อ๋อใช่เบ้าหน้าดำตาสวย แววตา ขนอย่างเดียวนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะเรื่องขนอย่างเดียวเดี๋ยวบอกคุณแม่น้องแพนเค้กเนาะ
ครับก็ตอนนี้นะครับคนขับใจเนี่ยอยากจะช่วยช่วยชาติมากเลยนะครับเอารถออกมาจอดไว้ให้เรานะครับแต่ว่าตอนนี้ไปเฝ้าภรรยาเพิ่งคลอดลูกสดๆร้อนๆเลยนะครับอยู่ที่โรงพยาบาล
หืมใครว่าหนูไม่เหมือนลูก ใครว่าไม่เหมือนมาปากกามาวง อืมคงวงทั้งหน้าลูกเอ้ยอืม แล้วตัวนี้ล่ะโอ้ยตาแดงกลับสงสัยเป็นตาแดง แล้วโหนโอ้โหหนวดอะไรเนี่ยลูก อืม เหมือนหมีนะตัวนี้เหมือนหมี หมีป่า นี่ตัวนี้เปลี่ยนนาย ตัวไหนสิตัวนี้น่ารัก <laughs> ตาอยู่ไหนตาอยู่ไหนก่อนลูก อ๋ออยู่นี่ขนตาปิดหนูอยู่ ใครบอกหนูไม่มีตานี่ขนตาปิดอยู่ เออจะเห็นเมื่อไหร่ลูกอืม อ่ามีตานี่ก็มีตาแววตา อันนี้ตานี่ตาแดงตาแดงตาแดง อืม อืมน่าสงสารจังเลยตัวเนี้ยหน้า เหมือนเดิมครับสนิทนิ่งเดี๋ยวไปนั่งคุยกับเขาก่อนดีกว่า อืมอืมอืม เปลี่ยนนายโอ้ยังไม่หลับนี่ลูกแกล้งหลับใช่ไหมแหมเอาเข้ามาทำเป็นเลยจูดหมา จูดหมาได้หอมพ่อก่อนเร็วหอมก่อนเร็ว <laughs> ไม่สนใจอ่ะไม่สนใจอ่ะ ตื่นมาแล้วไม่สนใจใช่ไหมลูก อืม แน่ เฮ้หลับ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  ดูนะเขาจะ ดูหน้าเขาแบบเนี่ยขนตรงเนี้ยขาวขาว อืม เขาจะมีแซมดูเนี่ยอย่างเงี้ย เขาจะมีขนหลังเขาจะมีแบบ ออกขาวๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นขาวๆตรงนี้จะเป็นขาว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  ตอนนี้ก็จะดำแล้วจะมีน้ำตาลแซมหน่อยๆน้ำตาลแซมน้ำตาลแซมขาเขาจะขาวหมดนะเนี่ยอืม อืม อืมโอ้ย อืม ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขากี่ขวบนะหมอก็บอกดูตาม ก็บอกประมาณห้าห้าปีห้าหกปี อ๋อ เอ ไอ เหรอให้ เอ ไอ ออกแบบ เอ ไอ ก็มีหลายตัวนะที่ที่ผมเห็นหลายหลายหลายรูปแล้วที่ออกมาก็เหมือนนะแต่สวยเหมือนเกินเกินไปฮะ เหมือนเกินไป อะไรนะครับมากกว่านั้นคืออะไรนะ เหมือนเกินใช่ เอ ไอ เหมือนจะเหมือนเกิน ใช่แต่ฟันฟันเขายังขาวแข็งแรงมากไม่มีอะไรเลยนะแต่ผมดูก็จะน่าจะมาเนี่ยสี่ห้าปีนะ อ๋อบางคนบอกห้าเจ็ดปีห้าถึงเจ็ดปี อืม หลับปุ๋ย มองไปอย่างงี้แหละแล้วลองลุกขึ้นดิเปิดประตูดิลุกพรวดเลยเนี่ย เป็นปลอกคออะไรนะครับ สีเนี่ยเหรอ นี่ใส่หลวมมากนะปลอกคอเขา หลวมมาก พุงอะ พุงพุ้ยอันนี้พุงพุ้ยพุงพุ้ยเลย โอบีก็หลวมอะไม่ได้แน่นเลยโอบีนี่หลวมมากหลวมนะ มือนิ้วเข้าไปได้สอดเข้าไปได้นะ โอเคนะ เที่ยงครึ่งแล้ว เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้ว หลับพักผ่อนนอน เออวันนี้เครื่องบินไม่ค่อยดังเท่าไหร่ โอเคพักผ่อนกันนะขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาขอโทษทีดึกไปนิดนึง ปกติแล้วเรามาสักสามสองทุ่มสามทุ่มอะนะแต่ยังว่าสองสามทุ่มก็ยังไม่พร้อม เพราะน้องก็ยังเล่นยังนู่นยังนี่อยู่ เนี่ยจะพร้อมไม่ให้เขานิ่งๆก็คือเนี่ยประมาณสามสี่ทุ่มนะฮะ ถ้าอยู่ที่บ้านนี่โอเคเลยดึกนิดนึงนะถ้าอยู่ที่อื่นเราต้องไปเดินทางไป เน่เปลี่ยนนายลูก แม่แม่เขาจะไปแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะเอาเปลี่ยนแปลงกับเปลี่ยนไป <laughs> มานอนด้วยนะฮะ ดูน้องจะเป็นยังไง อ๋อตอนน้องไม่นอนได้ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนเย็นโอแต่พรุ่งนี้ก็ต้องไปหาหมอ พรุ่งนี้ไปทำกายภาพ อืม แต่เดี๋ยวกลับมาได้ไม่เป็นไรนะ เข้าไปทำกายภาพเดี๋ยวตายเขาก็ต้องไลฟ์สดอยู่ดีอะนะค่ะ โอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอให้นอนหลับฝันดีตื่นมาก็ขอให้มีพลังวิเศษที่ทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำและประสบความสำเร็จนะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ พบกัลยาณมิตรที่ดี บริวารนะขอให้ดี มีคนรักมีแฟนนะขอให้ซื่อสัตย์กับเราตลอดไป นะครับเดินทางมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงนะครับทุกๆท่านที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้น้องเปลี่ยนนายแล้วก็ผมด้วย ขอบคุณนะครับไปเราไปนอนกันเถอะ เที่ยงครึ่งแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับขอบคุณมากๆตกลงเอาตัวที่สองนะตามนั้นโอเค โอเคโอเคโอเค อุ้ยบังกล้องบัง อืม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  ราตรีสวัสดิ์ครับทุกทุกท่านโชคดี ต่ำ สวัสดีครับ